สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประวัติของวากะนะครับ ชายคนนี้อดีตเคยเป็นหัวหน้าแก๊งที่ปกครองแถบคันโตตะวันออก และมีฉายาคือเสือดาวขาวแห่งแก๊งโคโดเรนโกนะครับ และถึงแม้การต่อสู้ของเขาจะเก่งเพียงไร แต่เขาก็ต้องยอมแพ้ชายที่มีชื่อว่าซาโนะชินอิจิโร่นะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งแบล็กดราก้อนรุ่นแรก และวากะก็เป็นหนึ่งในหัวหน้าหน่วยที่แข็งแกร่งที่สุดของแก๊งแบล็กดราก้อน และเป็นถึงหน่วยจู่โจมพิเศษของแก๊งแบล็กดราก้อนนั่นเอง วากะชื่อจริงคืออิมาอุชิ วากาสะ อดีตสมาชิกแก๊งแบล็กดราก้อนรุ่นแรก ฉายาเสือดาวขาว แห่งแก๊งโคโดเรนโก ที่ปกครองคันโตตะวันออก วากะมีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร หนัก หกสิบสอง กิโลกรัม สีผมบลอนด์ สีตาม่วงอ่อน วากะในอดีตเขาเป็นถึงหัวหน้าแก๊งโคโดเรนโกที่ปกครองคันโตตะวันออก และเป็นแก๊งที่ยิ่งใหญ่และมีอำนาจที่สุดในแถบคันโต แต่วากะก็มีอริกับแก๊งที่ยิ่งใหญ่อีกแก๊งหนึ่งคือแร็กนาร็อกที่ปกครองคันโตทางตะวันตก โดยเบนเคหรืออาราชิเคอิโช ซึ่งทั้งสองแก๊งก็ได้ต่อสู้กันมาโดยตลอด และความสามารถของวากะก็คือการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง กับการโจมตีศัตรูอย่างดูเป็นธรรมชาติ จนวันหนึ่งที่ซาโนะชินิจิโร่ที่เป็นถึงหัวหน้าแก๊งแบล็กดราก้อน และมีอาคาชิทาเคโอมิ รองหัวหน้าแก๊ง ได้มารวมแก๊งที่ยิ่งใหญ่ของคันโตทั้งสองแก๊งให้เป็นหนึ่ง ทำให้คันโตตะวันตกและตะวันออก อยู่ในใต้การปกครองของแก๊งแบล็กดราก้อน และวากะก็ได้เป็นหัวหน้าหน่วยจู่โจมพิเศษของแก๊งแบล็กดราก้อน และมีคู่หูคือเบนเค ซึ่งทั้งสองกลายเป็นคู่หูที่อันตรายแห่งแก๊งแบล็กดราก้อน และทุกคนก็ให้การยอมรับในความเป็นตำนานของพวกเขา หลังจากนั้นวากะที่อยู่แก๊งแบล็กดราก้อน ก็พาแก๊งแบล็กดราก้อนไปยังจุดสูงสุดพร้อมกับซาโนะชินิจิโร่ จนมาปี สองพันแปด วากะได้กลับมารวมตัวกับเบนเคและทาเคโอมิ ในแก๊งที่มีชื่อว่าบรามัน ซึ่งมีอาคาชิเซนจูเป็นหัวหน้าแก๊ง ทางวากะกลับมาพร้อมกับตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ อีกทั้งเป็นถึงหนึ่งในแก๊งแบล็กดราก้อนรุ่นแรก แล้วก็จบไปสำหรับประวัติและเรื่องราวของวากะนะครับ ผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนขออภัยณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ